แล้วเป็นยังไงบ้างแบบโดยรวมแล้วเราคิดว่าเราทำออกมาแบบโอเคหรือยัง
ผลตอบรับ
ว้าวกว่าที่คิดนะคะ หนูรู้สึกว่ายิ่งเข้ากองยิ่งมีแบบว่าพี่ๆให้ความสนใจเยอะมาก
อืม
ในโซเชียลต่างๆ คือยอด follow แล้วก็ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากโดยเฉพาะ TikTok ค่ะ ก็คือขายดีมากเลยนะคะ
เออ
ขายขำแต่ขายดีนะคะ
เออ อ่ะไหนโชว์ฟันใหม่หน่อย เออ อ่ะทีนี้รู้สึกไงบ้างตั้งแต่แบบว่าพอเรารายงานตัวอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยพี่ณวัฒน์ได้มีการเอ่ยถึงเราทั้งกับตอนที่สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็พูดในห้องและยังพูดไปถึงตอนที่ไปดินเนอร์ด้วย
ค่ะ ว้าวหนูกรี๊ดนะตอนนั้นเลยค่ะแบบกรี๊ดมากตอนแรกหนูไม่ค่อยได้ยินเสียงบอสเท่าไหร่ค่ะ แต่พอบอสพูดคำว่ามีคนนึงที่สวยขึ้นหนูรีบเอียหูเลยค่ะเพราะหนูคิดว่าต้องเป็นหนูแน่เพราะหนูเติมมาแล้ว หนูทำหลายอย่างน่าจะแบบเป็นหนูหรือเปล่าแล้วบอสพูดชื่อคนเดียวบอกปรายฟ้าทำไมสวยขึ้นหนูแบบอ้าว
เออ
เรามีกำลังใจหรือมีแบบ energy การแบบ
ดีด หนูมีกำลังใจในการตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ ถึงจะนอนน้อยเนี่ยหนูรู้สึกว่าอ้าวนะคะ
เออ
หนูก็รู้สึกดีค่ะคุณพี่ดีใจมาก
เรียกได้ว่าตอนนี้คือแบบความมั่นใจของเรานี่คือแบบทะลุร้อยไปแล้ว
ก็ไม่ทะลุนะคะคุณพี่ก็ยังต้องพึ่งอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะคะ
อะไรหลายๆอย่างที่ว่านี่คืออะไร
ฟิลเตอร์
อ่ะถามถึงเหตุการณ์เมื่อคืนหน่อยยัง
เป็นยัง
ค่ะ
ไง
ไง
คุณพี่ได้รับชมน้องใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
รับชม
ก็คือเมื่อคืน peak มากเลยค่ะ ทุกคนก็คือมีคนชมประมาณ1,400 อันนี้คือ peak สุดเลยแล้วก็คือหนูไม่แน่ใจว่าจะเป็นแฟนคลับหนูหรือเปล่าอาจจะมีแบบหลาย
อ่า
ๆ กลุ่มหลายคนอาจจะแวะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย หนูก็เล่าเรื่องแบบชีวิตประจำวันของหนูอะค่ะให้ทุกคนฟังว่าเออหนูเห็นเพื่อนๆนะ
อืม
ยุ่งหิ้วของขึ้นลงขึ้นลงบางคนไปหาแฟนคลับบางคนไปหาพี่เลี้ยงหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูกลับมาจากโชว์DC แล้วหนูไม่มีธุระอะไรเลยทำไมหนูว่างจัง
เออ
แล้วทำไมเพื่อนหอบของหนูก็ถามคนนู้นคนนี้ว่า ทำไมหอบของแล้วจะไปไหนแล้วทำอะไร
เออ
ทำให้หนูยืนงงค่ะว่า
อืม
ทำไมทุกคนยุ่ง
เออ
ทำไมหนูว่างหนูก็เลยแบบว่า เล่าว่าไปล็อบบี้ค่ะไปหาของเดินหาของว่ามีใครเอามาสรุปก็ไม่มีหนูก็แกล้งเดินแบบกดโทรศัพท์แล้วก็ขึ้นห้องไปค่ะ คุณพี่ก็ไปเล่าในไลฟ์ให้ฟังแล้วเหมือนกับว่า เขาก็คนที่แกล้งหนูเนี่ยเขาก็คิดขึ้นมานะไม่มีคนมาหาใช่ไหมเขาก็ปั่นเลยว่าแบบมาหาที่โรงแรมอยู่ที่ล็อบบี้แล้วลงมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์
อ่า อืม
หรือใครเป็นคนเริ่ม
เออ
แต่ด้วยความที่มีคนเริ่มแล้วทีเนี้ยมีคนหวังดีค่ะ ก็คือคนพี่ๆในด้อมเขาก็หวังดีเขาก็ปั่นเม้นเขาบอกว่าอ่านเม้นหน่อยอ่านเม้นหน่อยมีคนมาหาอยู่ล็อบบี้รีบไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากๆจนหนูไม่รู้ว่าสรุปว่าต้นเหตุมาจากใคร หนูก็รีบเลยค่ะ คุณพี่ถอดขนตาถอดคอนแทคเลนส์แล้วถอดทุกอย่างอยู่ในห้องน้ำหนูก็ต้องกลับไปใส่ชุดปูนซีเมนต์ของหนูเหมือนเดิม รีบกลับไปใส่สายสะพายก็ต้องใส่รองเท้า big shoe 6 นิ้วก็ต้องกลับไปใส่
เออ
หนูก็จัดเต็มมาก ดีนะคะ หนูไม่บ้ายอใส่มงกุฎลงไปด้วย เพราะว่ามีบางหลายเม้นต์มากเลยบอกว่าอย่าลืมมงอย่าลืมมง แต่หนูบอกว่าไม่หนูรีบ หนูก็แลลงเลยค่ะ
แล้วพอลงมาไง
หนูเหวอเลยค่ะคุณพี่หนูมาทำอะไรที่นี่หนูก็ลงมาหน้าลิฟต์แล้วหนูก็มอง
มีใครไหมตอนนั้นเงียบ
ก็มีพี่เลี้ยงก็มีเพื่อนๆนางงามนั่งแบบว่าคนละกลุ่มคนละกลุ่มเขาก็มองว่าหนูถือไม้เซลฟี่ลงมาสีชมพู แล้วหนูก็มองไปรอบล็อบบี้ คุณไม่ไหวแล้ว หลังกล้องไม่ไหวแล้วนะคะ
อ่ะแล้วยังไงต่อไป
อะไรกันเหรอ
หนูก็คิดว่าเขาอาจจะแบบไม่รอหนูหน้าลิฟต์หรอกเขาอาจจะ
อืม
มุมไหนสักมุมหนูก็เดินอ้อมล็อบบี้เลยค่ะคุณพี่
เออ
ก็เดินอ้อมล็อบบี้แล้ว หลายๆคนก็มองหนูว่าแบบหนูทำอะไรเพราะว่าหนูก็แปลก
เอ๊ะไปมาเป็นไรอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะยืนคุยกับไม้เซลฟี่แล้วก็แบบเดินรอบล็อบบี้เขาก็มองหนูว่ามาทำอะไร ซึ่งหนูก็หานะคะ ก็หาหนูก็ไม่ได้แบบว่ารีบไปรีบกลับหนูก็เดินวน สรุปก็ไม่มีค่ะคุณพี่หนูโดนแกง
จริงๆหนู
ไม่มีหรือว่าเขายังนั่งรถมาไม่ถึงหรือ
คุณ
เออ
เปล่า
พี่หนูน่ะ เดินวนนะคะ เพื่อหาแบบ
จริงๆอ่ะหนู ละเมอหรือเปล่าฝันหรืออะไรตื่นขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โหคุณพี่คะ ในด้อมหนูเดือดมากนะคะแต่คุณพี่นี่อารมณ์ดีมาก คุณพี่อารมณ์ดีมาก
อ่ะเอาจริงพอเราลงมาเราแอบนอยแอบโกรธไหม
เออแอบนอยไหม
นอยค่ะอย่าให้เจอนะ
เออ
อย่าให้เจอ
เออ
หนูก็งงว่าสรุปใคร ในด้อมหรือว่าในไลฟ์กันแน่ที่แบบว่าคอมเมนต์มาสรุปก็ไม่มีใครรู้ว่าต้นตอมาจากที่ไหนเพราะไม่มีใครแคปคอมเมนต์ได้
อืม เออ อ่า
ก็หาค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นห้องก็ได้ก็ขึ้นห้องแล้วก็แบบว่าเหมือนก็มีพี่ๆในด้อมแบบหลายๆคนเขาไม่ค่อยพอใจที่แบบว่าเราเจอเหตุการณ์นี้ก็แบบหลายๆคนสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาแบบปลอบใจหนูก็หนูเศร้า
เออ ใช่
ก็หนูนั่งร้องไห้เป็นจับเจ้า
เออ กลัวหนูไปนั่งนั่งคิ้วขมวดอีก
ประมาณนั้น
กอดกอดกอดเข่าฉันน้ำตา
แล้วในด้อมเราว่ายังไงบ้างพอเจอเหตุการณ์แบบน้องอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่พอใจหลายคนมากเลยก็คือพี่ๆแบบไม่ได้วีนอะแต่ว่าแบบเป็นอารมณ์แบบไม่พอใจจริงๆอะค่ะแบบไม่ได้วีนเล่นๆอะ
เออ เหมือนมาเล่นกับความรู้สึกของน้องทำไม
ใช่ค่ะมันก็เป็นอะไรที่จังเหมือนกันนะคะแบบ
อ่า ดูดเสียงเองด้วย
ใช่
ดูดเสียงเองด้วย
ไม่ควรไปทำนะคะเขาก็คงเห็นหนูแบบตลกแหละจะทำอะไรก็ได้แหละแบบแต่เขาก็ไม่คิดหรอกว่าแบบ
อ่า
ความรู้สึก
มันจะเป็นแบบนี้นะ
เออ
โดนสาปแน่เจอเลย
เออเอาจริงโกรธปะถามจริงเลย
โกรธอย่าให้เจอหนูจะ หนูน่ะแก้ผ้าแล้วแล้วก็แบบจะกำลังจะลบหน้าแล้วแบบเตรียมอะไรหลายๆอย่างขนตาหนูก็ไม่มีหนูถึงแบบพึ่งฟิลเตอร์
เออ
หนูก็ลงทุนใส่รองเท้าคุณพี่เพื่อที่จะลงไปจัดเต็มใส่สายสะพายเรียบร้อยขาดแค่มงเท่านั้นเองหนูก็คิดว่าโอ๊ยหนูต้องได้เจอใครสักคนแน่เลยแฟนคลับเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยแบบว่ามีใครมาเจอหรือว่ามีใครเอาของมาให้แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่หนูก็ตื่นเต้นคิดว่าแบบอู้
เออ อืม อืม
เขามาหาเราเลยเหรออะไรสรุปมันก็ไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องจอจี้
เออ อ่าก็ข้างหลังก็อย่าทำอีกฝากบอกหน่อย
ใช่ค่ะ อย่าทำอีกนะคะถ้าเจอ
เออ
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 อย่าให้เจอนะ
เออ
แล้วเมื่อ
อ่ะ แฟนๆคาดหวังว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์จากปลายฟ้าบ้าง
ว้าวแต่ละคนเหมือนเห็นหนูเป็นกล่องของขวัญ
อืม เออ
เปิดมาแล้วต้องเจออะไรสักอย่างเด้งขึ้นมา
เออ
ก็ตามแผนเลยค่ะคุณพี่นะคะตามแผนเลยค่ะใส่เสื้อผ้าตามสีเลยค่ะ
อืม
ก็มีอะไรก็อาจจะเปลี่ยนทรงผมบ้างแบบ
เออ
หนีบตรงบ้างหยักบ้างเปลี่ยนขนคิ้วบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเปลี่ยน
ตัดสั้นไหม โกนหัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว final เหรอคะ
เออ
final เหรอคะ
อีโลนซ่าเลยอย่างเงี้ยมีไหมมี
เอาแบตเตอรี่ขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่แรงมาก
ไหม คือแบบ
สวยใช่ไหมคะ
เออ
อืม
คนสวยขนตายาวทำอะไรก็สวย
เราได้ไวรัลเราได้ไวรัลเลยนะ พกแบตเตอรี่ขึ้นไป
หนูว่าแค่นี้ก็พอแล้วค่ะไวรัลก็เยอะอยู่นะคะ
อ่ะโอเคขอกำลังใจหน่อยจากแม่ๆหน่อย
ขอกำลังใจทุกคนนะคะเมื่อกี้น้องโดนแกงค่ะหนูก็อยากให้มีคน support เยอะๆอยากให้มีคนมาปกป้องน้องแล้วก็เอาของขวัญมาให้หนูบ้างนะคะแล้วก็มาพบมาเจอกันบ้างอาจจะแบบว่าก่อนเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้เพื่อพบปะพูดคุยกันหนูขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสหนูดีขึ้นมากเลยหลายๆคนแบบว่าแคปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแท็กหาหนูซึ่งอันนี้แหละค่ะคือแบบคือจุดเริ่มต้นของไวรัลนะคะขอบพระคุณมากค่ะอยากให้เป็นกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะคะตลอดกาลนานเทินขอบ
อืม เออ สาธุ
ชู
อ่ะบอกก่อนว่าชอบกินอะไรเขาเผื่อแฟนๆจะได้ซื้อมาฝากถูก
ชอบกินอะไรบ้าง
วันนี้หนูเพิ่งบอกเพื่อนไปเลยว่าชอบกินจริงๆหนูชอบกินเงาะกระป๋อง
เออ แล้วก็
เงาะกระป๋องไม่ใส่สับปะรด
เออ
อ๋อ
แล้วก็ขนมก็กินคารามูโจ้บ้างกินแบบเลบ้างผลไม้ช่วงนี้กินดองไม่ได้ถึงจะชอบมากก็กินไม่ได้นะคะปกติชอบกินมะม่วงดอง
เออ เออ อืม
กินไม่ได้ค่ะจมูกแพง
เอออ่ะก็ยังไงถ้าเกิดแฟนๆก็สามารถซื้อมาฝากได้
ซื้อได้ค่ะชอบกินหมูกรอบด้วยนะคะ
เอ อ
I love bacon
โอเคขอบคุณค่ะอีสานไหน